ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ เพิ่งเสร็จภารกิจ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 12 นะครับ พฤษภาคมนะครับ ตั้งแต่เช้าและตั้งแต่ 9 โมงนะครับ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ เพิ่งได้พักทานข้าวกลางวันนะครับ ก็เนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทานเลย วันนี้เป็นวันที่ผมกำหนดว่า คืองี้เล่าให้ฟังก่อน ผมมีโครงการอยู่หนึ่งโครงการว่าช่วงนี้ใครจะให้ผมขายที่ดินให้ทั่วประเทศอ่ะผมมีโครงการพิเศษ คือผมมีความตั้งใจเล่าให้ฟังนะ ความตั้งใจที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรม ความตั้งใจที่จะสร้างอุทยานพญานาคอยู่ที่ลพบุรีอยู่ที่ลพบุรีที่ผมจะสร้างนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าผมเอามาเชื่อมกันระหว่างบุญกับงาน ว่าใครจะให้ผมขายที่ดินเนี่ยผมช่วยได้ช่วงนี้รับงานทั่วประเทศนะครับ แต่ผมมีเงื่อนไขอยู่2ข้อ ข้อแรกเนี่ย ใครให้ผมขายผมขอ 3% พูดเลยนะปกติไม่เคยพูดไม่เคยใครมีใครได้ยินผมหรอก 3% แต่ผมรับนะรับเงินท่านที่ท่านเอามาให้ผมเนี่ยแต่ผมไม่ขอเข้ากระเป๋าตัวเองแม้แต่1บาทนะครับจะเอามาสร้างอุทยานพญานาคที่ผมเคารพบูชาหลายท่านคงรู้ว่าผมศรัทธาในสายพญานาคและเอามาสร้างสถานปฏิบัติธรรมให้เป็นสถานที่คนมาสร้างบุญโดยสะอาดใช้คำว่าสะอาดเลยนะครับบุญสะอาดอ่ะบุญที่ไม่มีพุทธพาณิชย์อ่ะบุญที่ไม่มีอะไรเคลือบแคลงอ่ะผมมีความตั้งใจก็เลยเปิดว่าใครให้ผมช่วยเนี่ยได้นะมา 3% ถ้ารับได้โอเคแต่ ข้อที่2เงื่อนไขของผมข้อแรกคือ 3% นะมาร่วมสร้างบุญไม่ได้พูดเพื่อการตลาดไม่ได้พูดเพื่อให้ตรงดูดีนะมีข้อที่2ใครจะให้ผมขายให้ ถ่าย โฉนดหน้าหลังมาขอพรด้วยตัวเองที่ผมจะสร้างอยู่ที่ลพบุรี ฟังเหมือนตลกฟังเหมือนคนบ้าแต่มันคือบุญ มาขอพรด้วยตัวเองเพราะผมใช้บุญในการนำพาเพราะฉะนั้นเงื่อนไขผมมี2ข้อวันนี้วันพฤหัสบดีที่12รับ5ชั่วโมง6กี่ชั่วโมงอะ3โมงเช้าถึง10โมงมั้งประมาณ10โมงเริ่มมา10โมงเช้าถึงบ่าย2บ่าย3อะ17 18คิวอะ คิวหนึ่งคุยบางทีครึ่งชั่วโมงเสียงแหบเสียงแห้งหมดนะครับก็จะช่วยให้ทุกท่านได้ขายได้นะง่ายๆช่วยด้วยพลังบุญด้วยการแนะนำคนสร้างบุญไม่ได้แนะนำคนหาประโยชน์อันนี้เลยเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้อาจจะฟังผมหลายๆสื่ออาจจะงงๆอาจจะมันเพี้ยนไปแล้วเปล่าเนี่ยอยู่ดีมันอะไรวะแต่ต้องไปให้ขอพรไหว้ถึงที่อะไรต่างๆมันมีที่มาและมีที่ไป เหมือนเราอะเราไม่สบาย เราจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล เราก็ต้องไปหาหมอ หมอจากโรงพยาบาลไม่มาหาเราเหมือนกันอันนี้คือผมขายด้วยบุญผมไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะเพราะฉะนั้นใครจะมาขอพรต้องเหนื่อยนิดนึงนะต้องมาขอพรด้วยตัวเองไม่ต้องกลัวว่าผมเป็นมิจฉาชีพหลอกท่านมาแล้วมาโปะยาสลบโปะหลอกท่านมาแล้วมาหมดทองไม่มีนะครับการันตีได้ที่เรือนเศรษฐีนาคราชลพบุรีอันนี้เลยฝากแนวทางที่กำลังทำอยู่ไว้ให้ฟังนะเดี๋ยวคงมีสื่อออกเยอะๆให้ท่านได้เห็น ไม่มีบวกแม้แต่1บาท ไม่มีบวกแม้แต่1บาทพูดอย่างนี้เลยเจ้าของขาย1ล้านก็คือ1ล้านท่านโทรไปคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยโทรไปคุยกันเลยผมเป็นแค่ทำหน้าที่แค่ 10% 10% 10% คือทำสื่อให้ท่านผู้ซื้อกับผู้ขายไม่เจอกันอีก90ผมใช้บุญนำพาอันนี้คือบอกให้ฟังว่าอาจจะฟังเพี้ยนๆอาจจะฟังดูบ้าๆบอๆแต่มันคือบุญอย่างที่บอกอ่ะสงสัยยังไงผมให้เบอร์ไว้นะ 0983875209 อีกครั้งนะครับ 0983875209 นี่คือเบอร์ผมใครสนใจโครงการนี้ก็โทรมาแล้วกันแต่อาทิตย์หนึ่งผมจะจัดแค่วันหนึ่งนะวันไหนก็ไม่แน่ใจอาทิตย์ที่ถึงคือเป็นวันจันทร์ที่16เป็นวันหยุดชดเชย9โมงเช้าถึง4โมงเย็นใครจะมาก็ลองติดต่อมาก่อน ครั้งต่อไปคือวันที่24คือวันอังคารนู้นนั่นแหละก็ลองติดต่อดูนะอาทิตย์หนึ่งผมจะกำหนดครั้งหนึ่งเพราะผมต้องอยู่ด้วยไงผมต้องอยู่ด้วยถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวจะไม่มีคนอธิบายอะไรต่างๆนะผมต้องล็อกเวลา อีกวันที่เหลือผมก็จะเข้าไปเข้าไร่เข้าท้องเข้าทุ่งรีวิวเรื่องผมไปเรื่อยเปื่อย อ่ะโอเคครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอทุกท่านมีความสุขครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชกับโครงการขายที่สร้างบุญขายที่ช่วยคนก็ได้มันพูดได้ทุกอย่างแหละขอบคุณครับสวัสดีครับ